In Thailand for small excavator
สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ ก็เดี๋ยว ใน EP นี้นะครับจะมาเล่า เกี่ยวกับรถขุด TZCO นะครับ เล่าไปก็เดินดูไป เห็นไหมรุ่นอะไรท่านผู้ชมไม่เข้าบ้านเรานะครับ ดูไปก่อนดูไปก่อน ตัวนี้ยังไม่เข้าบ้านเราครับ ยังไม่เข้าบ้านเรา TC 130นะครับ ขนาด 13 ตันนะ ซึ่งเป็นทรง body สูงนะ body เขาก็ค่อนข้างสวยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็หลังจากที่ เสร็จแล้วนะครับ ก็ จะมาจอดสต็อกเต็มลานเลยนะครับท่านผู้ชม มาอยู่นี่นะครับ กับ
The is so
TZCO
so we need
นะครับ โดยที่
more rice.
ลายนี้เนี่ยที่ผมเดิน ถ่ายเนี่ยก็คือจะเป็น TC 130หมดเลยนะ ขนาด 13 ตันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ขนาด แล้วก็ body เนี่ย ก็ค่อนข้างสมส่วนนะกระทัดรัดแล้วก็ ในเรื่องของ bucket อะไรพวกนี้ก็ เป็น arm ขนาดมาตรฐานนะครับยังไม่ใช่ arm พิเศษไม่ใช่ arm ยาวพิเศษนะ arm มาตรฐานนะครับ จอดคู่กับ TC 60นะครับ TZ 60นี่ครับ
Not the in fact 1 3
นี่ครับ
1 3 O
จะจอดอยู่โซนนี้ ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
What the difference?
ซึ่ง ตัวช่วงล่างพิเศษของเขานะท่านผู้ชม ตัวเนี้ย จะมี roller 1 2 3 4 5 6 7 roller ล่าง7นะครับ roller ล่าง7นะท่านผู้ชมพร้อมการ์ดเนี่ยนอกในเลยนะ แล้วก็นี่ครับ ข้างบนเนี่ยใส่เป็น roller มาให้นะ อีกหนึ่งลูกนะครับ เป็น roller บน1ลูก ไม่ใช่ carrier นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอด ภายในนะจะเป็นลานจอดของ excavator ครับหรือว่ารถขุด ตัวนี้นี่เข้าบ้านเราครับท่านผู้ชม TZ60 นี่ครับไปขายอยู่บ้านเราตัวนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ TZ80 ครับ ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้ยังไม่มีในบ้านเราเช่นกันนะครับ ไม่ได้ไปขายที่บ้านเรา นะ เป็น roller ล่าง5นะครับ แล้วก็ carrier เป็น upper carrier ที่มีขารองคล้ายๆ roller นะเอ้ยก็สวยดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม8ตันนะ แต่ ช่องว่างของ ตลาดเครื่องจักรครับมัน ค่อนข้างที่จะ น้อยครับช่องว่างน้อย นะครับ เพราะว่าพอคน เล่นไซส์เนี้ย พอเล่น6ตัน มันก็ขยับไปเป็น13ต่อเลยครับ นะน้อยที่จะ เล่นตัว8ตันนะครับ พอ6ตันแล้วก็ขยับเป็น13เลย ครับ มันก็เลยทำให้ ช่องว่างเนี่ยมันน้อยเกินไป นะครับ คนก็เลยไม่ค่อยเลือกตัว8ตันเล่นกัน เนาะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แต่ถ้ามี เครื่องจักรที่ตอบโจทย์ราคาดี นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ จริงๆมีทางเลือกหลากหลายแบรนด์ก็
When we work on
เป็นผลดีกับผู้บริโภคเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
on
ทำให้
want to
ผู้บริโภคเนี่ยมีทางเลือกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
compact.
นะครับ โดยเฉพาะ แบรนด์ที่เข้าไปแข่งขันกันใน บ้านเราตอนนี้นะครับ จริงๆเนี่ยเข้าไปจน แทบจะเรียกได้ว่าแบบเป็นฮับ ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้วก็ได้นะท่านผู้ชม นะครับ นอกจากไม่นับอินโดนีเซียไม่นับ อะไรพวกนี้นะครับนะประเทศไทยนี่ รถขุด เมื่อก่อนเนี่ยยังนับยี่ห้อได้นะครับ ตอนนี้นี่ บอกเลยว่า เยอะมากๆนะครับ
We do this before Mr.
ทีนี้นะท่านผู้ชมจะตัดสินใจได้อย่างไรนะครับ จะตัดสินใจได้ก็คือ การบริการครับ บริการหลังการขายครับ service ครับ คุณภาพครับ อ๋อ option 13 ตันเขาให้กล้องหลังด้วยนะ ที่บ้านเรา ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ผมเพิ่งเห็นว่าเขาให้กล้องหลังด้วย
ครับ
13 ตัน
This is the rear view camera is the option or standard? Rear view camera.
นี่ครับ
Standard or
มีกล้องหลังให้นะ
option ครับ
เป็น option นะครับ ตอนนี้เราสั่งเสริมนะครับท่านผู้ชม เป็น option นะครับ ก็คือตัว standard เนี่ยจะไม่มีให้นะครับ แต่ว่าถ้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทั้งหมดที่มีติดอยู่เนี่ยก็คือเป็น option นะ ที่สั่งเพิ่มขึ้นมานะครับผม 8 ตันเขาก็ใหญ่ดีไว้ท่านผู้ชม ใหญ่มากๆ แล้วก็ ตอนนี้ที่เรากำลังจะไปเนี่ย เฮ้ยเขาโชว์เครื่องจักรด้วยพี่ เขามีลูกค้ามาดูเหมือนกันใช่ไหมฮะเขากำลังโชว์อยู่พอดีเลยตันคันใหญ่ Mining Excavator
This group is the customer, right? You can choose the video for the
นะโอ้ยสตาร์ทแล้วครับท่านผู้ชม
I can
แต่มันอยู่ไกลมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจจะไปขอให้เขาลองให้เราดูอีกสักรอบนึงนะครับ เป็น Mining Excavator นะครับ